สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ไม่รู้เป็นไรนะคะ เมื่อเช้านี้ก็รู้สึกว่าตาข้างนี้เป็นกระตุกตุ๊บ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 ไผกระตุกข้างซ้ายดีบ่คะเอออ่อนก็บ่มีข้อบ่ได้รู้เรื่อง ตากระตุกนะคะเนาะกระตุกข้างซ้ายปักตับตุ๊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 บตั้งแต่เช้าอะค่ะเมื่อวานนี้ก็ว่าสิไปกรุงเทพเนาะค่ะออนก็เตรียมเก็บของที่สิไปจัดงานปาร์ตี้อยู่กรุงเทพนะคะนัดกับเพื่อนๆเพิ่นไว้เนาะค่ะเนาะว่าสิไปแสดงสินค้า Forever ให้เพิ่นอยู่ที่กรุงเทพเนาะค่ะกับหมู่ อันก็มาหากระเป๋าสตางค์บัตรประชาชนก็เสีย ใบขับขี่ก็เสีย ใบ ATM ก็เสียค่ะ เมื่อวานก็เลยบ่ได้ไปออนก็เลยได้แล่นไปถ่ายบัตรประชาชนไปที่ธนาคารเฮ็ดใบ ATM ใหม่กะมื้อนี้อีกมื้อหนึ่งค่ะออนจะต้องไปที่บางละมุงนะคะเนาะไปแจ้งบัตรหายแล้วก็ไปแจ้งถ่ายบัตรทำใบขับขี่ของออนใหม่นั่นเองนะคะเนาะออกจากนั้นจะจบจากนั้นแล้วออนก็จะไปกรุงเทพเนาะค่ะ ไปกรุงเทพเพราะว่าของทุกอย่างเตรียมไปเรียบร้อยแล้ว ก็เลยเลื่อนวันนัดเนาะเลื่อนวันนัด เจอกันมื้อนี้ค่ะ เจอกันมื้อนี้ที่กรุงเทพเนาะค่ะเนาะออนก็จะไปแสดงสินค้าแล้วก็จะไปพบปะเพื่อนๆที่อยู่กรุงเทพนะคะ และวันที่ 29 นี่ออนก็เดินทางไปปารีสเลยเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆที่อยู่ปารีสนะคะเพื่อนๆที่อยู่ปารีสนะคะ ถ้าอยากจะเข้าร่วมงาน อยากจะเข้าร่วมงาน Forever Family ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของ Forever นะคะ ที่เขาจัดขึ้นที่ปารีสกรุงปารีสนะคะเพื่อนๆที่อยู่ที่ปารีสนะคะ ที่ทำงานที่นั่นนะคะทักออนมาได้เลยนะคะ ว่าอยากเข้าไปร่วมงาน งานเฟรรี่ระดับโลกของ Forever นะคะก็ร่วมกับออนก็ทักออนมานะคะ มาดู ธุรกิจใหม่ของออนนะคะ ธุรกิจใหม่ที่ออนจะไปเสนอการเดินทางครั้งนี้ที่ออนเดินทางไปยุโรปครั้งนี้นะคะออนไปขยายธุรกิจ Forever ของออนนะคะ จากคนเอเชียค่ะ โดยทีมงานของออนเองนะคะ หาสมาชิกเข้าร่วมกลุ่มของออนนั่นเองค่ะ จากคนเอเชียสู่คนเอเชียหาช่องทางใหม่ๆ โอกาสทางธุรกิจโอกาสแบบผสมผสานระหว่างสุขภาพและอิสรภาพทางการเงินทางภูมิศาสตร์นะคะ ใครที่อยากที่สนใจนะคะ ที่อยากจะมีรายได้เสริม อยากจะเอาผลิตภัณฑ์ของ Forever นะคะ ไปสร้างรายได้ให้กับคุณ ไปดูแลสุขภาพของคุณ และยังสร้างรายได้เป็นอาชีพอีกช่องทางหนึ่งค่ะ อีกช่องทางหนึ่งเลยค่ะ ทำอาชีพสามารถทำควบคู่กับงานประจำที่คุณทำได้นะคะ Forever ทำกันง่ายๆค่ะ โดยที่ไม่ต้องลงทุนอะไรมากมายนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องมีสอบใหญ่แต่คุณเข้ามาเป็นสมาชิก Forever ทำงานกับ Forever คุณสามารถเป็นเจ้าของธุรกิจ Forever ทุกตัวเลยค่ะ คุณสามารถขายผลิตภัณฑ์ของ Forever ได้ทุกตัว โดยที่คุณไม่จำเป็นจะต้องลงทุนใด ๆนะคะเป็นโอกาสทางเลือกใหม่ให้คุณแล้วนะคะ Forever ตอนนี้ สำหรับออนออนกำลังจะไปขยายธุรกิจให้กับคนต่างแดนที่คนไทยที่ไปทำงานต่างประเทศ คนไทยที่อยู่ต่างประเทศในเขตยุโรป ไม่ว่าจะเป็น ฝรั่งเศส ปารีสเยอรมนีแพมลินเบอร์ลินนะคะหรือว่าเขตเมืองที่ใกล้เคียงที่ทำงานอยู่ที่เบอร์ลินก็สามารถทักออนมาได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นออสเตรเลีย เนเธอร์แลนด์ออน ก็มีแผนที่จะไปสวิตเซอร์แลนด์ที่ออนจะไปนะคะ แล้วก็จะเป็น ฝรั่ง ไซปรัสออนก็จะไปไซปรัสแล้วก็ไปออสเตรเลียนะคะ เพื่อนๆที่อยู่ทำงานที่ต่างประเทศนะคะ สามารถทักออนมาได้เลยค่ะ อยากจะให้ออนไปเป็นผู้สนับสนุนและไปเป็นทีมมาเป็นทีมไปเสนองาน Forever แล้วก็มาเป็นทีมร่วมกันกับออนนะคะออนอยู่กรุงเทพออนอยู่ที่พัทยานะคะออนอยู่ที่พัทยา สามารถดีลงานกับออนเพราะว่า Forever เขามีสาขา 170 ประเทศทั่วโลกนั่นเองค่ะ เราสามารถเมื่อเรามีสมาชิกเป็นสมาชิกของ Forever ไม่ว่าเราจะเดินทางไปที่ไหนก็ตาม เราสามารถช้อปปิ้ง Forever Shop Forever ได้ทุกประเทศนั่นเองค่ะ สนใจทักออนมาเลยนะคะ ทักออนมาเลยนะคะ แล้วเข้าร่วมงาน Forever Family ระดับโลกที่กรุงปารีสร่วมกันกับออนค่ะ ทักมานะคะ ทักมาค่ะ เจอกันนะคะ